ตอนนี้ภาษาเริ่มวิกฤตมากแล้วค่ะ คืออยากให้แบบเด็กๆในชุมชนรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะ สามารถแบบพูดภาษาอูรักลาโวยได้ค่ะ ป้าบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วค่ะ เราควรที่จะรักษามันไว้ เพราะว่าถ้าเหมือนเราไม่เก็บรักษาพอมันหายไปคือมันก็จะหายไปเลย โดยที่เราแบบไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้แล้วค่ะ ขึ้นชื่อแล้วอูรักลาโวยคืออูรักก็คือคนแล้วก็ลาโวยก็คือไม่ถึงเล วิถีชีวิตการทำมาหากินเกี่ยวกับออกทะเลนี่จะจะจะเก่งเหมือนถ้าเรื่องแบบดำน้ำหรือว่า คือทุกอย่างในเกี่ยวกับทะเลก็คือสามารถบอกได้เลยค่ะว่านั่นคือชาวอูรักลาโวยค่ะ
มันป้ามันนี่เล่งลูกสาวว่ามีเลยมีบ่ผู้ไก่อ่าบางทีมันลูกบ่าวอันนี้ว่าอาเกะผู้ไก่ยกอวนเลยอาเกะผู้ไก่
คนอุรักลาโวย หรือชาวเล เป็นกลุ่มคนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ตามเกาะแก่งฝั่งอันดามันของประเทศไทย ในจังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง และสตูล มีภาษาพูดเป็นของตนเอง เชี่ยวชาญในการหาอยู่หากินกับทะเล ความรู้และภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมา ทำให้ลูกทะเลรู้ว่าฤดูกาลไหนช่วงเวลาใด ใช้เครื่องมืออะไร จับสัตว์น้ำในพื้นที่ตรงไหน
จำถ้าอ้วนกุ้งจะเป็นช่วงมรสุมค่ะช่วงหน้าโลจะเป็นช่วงเริ่มตั้งแต่คือหกเดือนหน้าโลตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปจนถึงประมาณเดือนสิบได้หลังจากอ้วนกุ้งเสร็จก็คือจะเป็นใส่มึกอะค่ะแต่ว่าเหมือนเหมือนใส่ปลาจะไปได้ทุกช่วงอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเราเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าเราทำมาตั้งแต่ในรุ่นตารุ่นยายแบบนี้ค่ะสืบทอดกันมาจนถึงตอนนี้
พอไปกับมันป้ามาแบบนี้พ่อแม่แบบนี้เลยมันได้รู้เลยว่าจุดไหนทำมันปือว่างอ้วนปันปือ
ได้กุ้ง แล้วก็ได้ปลาหลายตัวเลย ปลาตาม่า ปลาเบ็ดโป๊นั่นเป็นเบ็ด ปลาเบ็ดโป๊นั่นเนาะ ปลาเบ็ดโป๊ แล้วก็ปลาลังแล้วก็
ผู้รัก กุ้งไง อีกัด อีกัดแปลว่าปลา เกอตับแปลว่าปู ปะไฮแปลว่ากุ้งแคบ กัง
คนอุรักลาโวยใช้เรือประมงเล็กทำประมงพื้นบ้าน เมื่อก่อนกุ้งหอยปูปลาที่หาได้คืออาหารหลักของครอบครัว จับแบบพออยู่พอกิน เหลือก็แบ่งปันกัน เพราะคนอุรักลาโวยเชื่อว่าทะเลเป็นสิทธิ์ร่วมกันของทุกคน เดี๋ยวนี้หลายอย่างเปลี่ยนไป พื้นที่หากินทางทะเล สัตว์น้ำก็น้อยลง
มาเลือก พอเลือกเสร็จแล้ว แล้วไปขายเตาแค่ละ ถ้าว่าเขารับซื้อ ตามตามบ้านนะว่าต้องทำใจตรงไหนเขาโทรมา พอดีมัน พอกินทุกวันทุกวันเลย มัน <laughs> มันเบื่อเบื่อเลยเออเหลือตัวอย่างนี้ปนี้ไปใกล้ ตัวเล็กปนี้กิน
เขาสั่งกุ้งสามกิโลอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งที่ตลาด
หมู่บ้านสังกาอู้เป็นหนึ่งในห้าหมู่บ้านของชาวอุรักลาโวยหรือชาวเล ตั้งอยู่ทางด้านใต้ของเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ในอดีต คนอุรักลาโวยค่อนข้างปิดตัว เพราะภาษาและวัฒนธรรมแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ ต่อมาเมื่อต้องติดต่อกับคนอื่น ไม่ว่าจะไปเรียนหนังสือทำงานค้าขาย ทั้งกับคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยพุทธ คนไทยมุสลิม จึงต้องปรับตัว โดยเฉพาะการใช้ภาษาไทยปักใต้ ทำให้การใช้ภาษาของตนเองค่อยๆน้อยลงจนน่าวิตก
ได้พอแก๊งไหม
นั่นพอแกงได้ นู้นก็ยังยืนอยู่
นำไปสู่การรวมตัวเพื่อทำการวิจัยฟื้นฟูภาษาอุรักลาโวย ปัจจุบันเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ กลุ่มภาษาที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต
คือได้ไงวะสมัยก่อนหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านปิด ไม่ค่อยออกไปไหน พอออกไปแล้วกลัวคน แต่พอว่าได้ทำตัวนี้ คือทุกคนจะมั่นใจในตัวเองมากเลย
อันนี้เล่มแรกอันนี้แค่เหมือนวาดภาพ วาดภาพเกี่ยวกับ เรื่องนิทานในชุมชนแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่ซ้ำนี้ก็จะเหลือน้องๆเขา ทำอะไรตอนนี้ อ่าบวยเดสุกาบวยคือทำสิ่งที่ชอบทำแบบนี้คือจะมีไล่ไล่ไล่อย่างอย่างเช่นว่าการเล่นรำมานาการทำมาหากินการ ทำนุ่มพื้นบ้านก๋วยเตี๋ยวเบลเนาะอะไรก็แกง อาหารพื้นบ้านกุไรกิซิ คือจะมีอยู่ในนี้หมด
ภาษาอุรักลาโวย มีเฉพาะภาษาพูดไม่มีภาษาเขียน ผลจากการวิจัยร่วมกันระหว่างปราชญ์ชาวบ้านตัวแทนเยาวชนซึ่งเป็นเจ้าของภาษานักวิชาการจากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดล ก็ใช้อักษรไทยเป็นพยัญชนะและสระ บันทึกเป็นภาษาอุรักลาโวย
ก็ในการทำงานเรื่องของอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูภาษาเนี่ยก็ต้องมีคนที่มาร่วมงานกันอย่างน้อยเนี่ยสามกลุ่มนะคะก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มวัยกลางคน แล้วก็กลุ่มเยาวชน กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็แม่นยำในการใช้ภาษาของตัวเอง แล้วก็กลุ่มกลางคนก็จะสามารถสื่อสารเรียนรู้ถ่ายทอดหรือว่าสืบทอดภาษาจากกลุ่มผู้สูงอายุได้อย่างดี ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีกลุ่มเยาวชนเข้ามาทำงานร่วมด้วย เพราะว่ากลุ่มเยาวชนเนี่ยบางคนภาษาอาจจะไม่แข็งแรง แต่ว่าเป็นคนที่ ได้รับการศึกษาอ่านออกเขียนได้ เวลาที่มีการพัฒนาระบบตัวระบบภาษาเนี่ยกลุ่มเยาวชนก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยงานนี้ได้นะคะ
คือภาษานี่มันสำคัญนะ อย่างน้อยๆในชุมชน เด็กเทวาพูดน้อยเลยนะแต่พอทำตัวนี้มันจะพูดมากขึ้นอย่างเช่นหนึ่ง คำว่าทำเลยก็ น้อยนาคืออะไรเด็ก ภาษาเราก็น้อยนาแหละ แต่พอเขาเอาตัวนี้ไปให้พ่อแม่ปู่เขาดูอะไรรู้เขาบอกโอ้นี่บัวหนูนั่ง ก็เลยได้คำแต่สูญหาย จากที่มีแต่ภาษาพูดอย่างเดียวมีตัวพอภาษาเขียนปุ๊บสามารถไปทำเป็นหนังสือได้สามารถเล่านิทานได้ สามารถเขียนอารี ปาจักได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้หมดเลย
มันจะต้องแบบมีการสืบทอดจริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องเอามาแบบ คิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเราไม่พูดในวันนี้อนาคตอะจบแน่นอน
บีก็รู้สึกว่าได้คุยกับพ่อแม่มากขึ้น แล้วก็บีรู้รู้ภาษาเขียน แล้วก็ทั้งรู้ภาษาพูดด้วยค่ะ แบบรู้สึกว่า ภาษาแม่มีคุณค่า แล้วก็แบบ มันมันดีกับเราอะค่ะ
ภูมิใจในโครงการนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมามัน มันเกิดผลจริงอะค่ะแล้วก็เด็กทุกคนได้มีส่วนร่วมค่ะ หนูอาจจะไม่ได้แบบช่วยอะไรมากแต่หนูรู้สึกว่าเด็กทุกคนที่ทำ มันมันมีความตั้งใจที่จะทำให้สื่อให้คนที่ได้เห็นว่าในเล่มนี้ค่ะคือสามารถบ่งบอกว่าเราเป็นชาวลาลาเวด้วยค่ะ อันนี้เรื่องอะไรเอ่ย ปาจัก สมิยา ปาลู ปาลูปาลูบานา ไอ้นี่สมิยาบอยอาเยอาเยอุบายปาไน บิงอะเดงเนอะอเมริกา
ผลจากการวิจัยของชุมชนเพื่อฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมต่อเนื่องกันตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาได้รับทุนสนับสนุนจากสกว.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เกิดการต่อยอดฟื้นฟูภาษาอุรักลาโวยหรือภาษาแม่ในโรงเรียนบ้านสังกะอู้ ศูนย์ศึกษาและฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมในภาวะวิกฤตผนึกกำลังกับชุมชนเยาวชนและโรงเรียน ร่วมกันฟื้นฟูภาษาในโรงเรียน เริ่มตั้งแต่กลุ่มเด็กเล็กปฐมวัยค่ะ
วันนี้เป็นหน่วยที่สิบสามเป็นหน่วยรักเมืองไทยอะค่ะฉากภาพนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ เหมือนการแห่ประเพณีลอยเรือของชาวละโวยค่ะ ตูโยสมิยาเฮปาจัก ตูโยสมิยาบอยอายุบาย ตูโยสมิยาปาลูบานา บานาเหมือนว่าจะมีหน่วยแต่ละอาทิตย์อะค่ะเราก็จะเหมือนจะไปด้วยกันกับคุณครูที่แบบที่สอนในโรงเรียนเนี่ยค่ะมันจะมีหลักสูตรเหมือนกันแต่ว่าแค่เป็นสอนของคุณครูเป็นภาษาไทยของเราเป็นภาษาลาวแบบนี้ค่ะ
จากที่เด็กแบบ ไม่ค่อยสนใจเลยค่ะแบบ ปล่อยมันผ่านๆไปอะค่ะแต่ว่าพอได้มาเรียนมาเรียนรู้ เด็กก็มาเรียนแล้วก็มาพูดภาษาเรามากขึ้นแล้วก็พอกลับบ้านเด็กก็ไปพูดกับครอบครัวไปพูดกับพ่อแม่ไปพูดกับคนรอบข้างเยอะมากขึ้นค่ะ
ปุณเมื่อก่อนเป็นคนที่ปลูกฝังโดยที่แบบไม่ใช้ภาษาเราเลยค่ะเพราะว่าปุณไม่ได้เรียนที่นี่ค่ะพอไปเรียนข้างนอกด้วยแล้วก็เหมือนที่นั่นนะคะเขาจะแบบไม่สอนภาษาเราเลยแล้วก็เหมือนเขาจะบูลลี่ว่าถ้าใครพูดภาษาเราจะเป็นคนชาวเลอย่างนู้นอย่างนี้เรารู้สึกว่าเราไม่พูดดีกว่าแต่พอได้มาสอนได้มาทำโครงการนี้ค่ะเหมือนรู้สึกว่า อยากให้เด็กเห็นถึงความสำคัญตรงนั้นเพราะเราก็เคยแบบผ่านมาแล้วแบบอยากให้มันเริ่มตั้งแต่เด็ก
ปัจจุบันเกาะลันตาได้ชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวติดอันดับโลก เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทย ธรรมชาติที่สวยงาม วิถีวัฒนธรรมที่หลากหลาย สังคมบนเกาะลันตา มีทั้งคนอุรักลาโวย คนไทยเชื้อสายจีน คนไทยมุสลิม คนไทยพุทธ และชาวต่างชาติ แต่ละกลุ่มก็มีความเชื่อวิถีปฏิบัติศรัทธาต่างกันไป แต่ก็ไม่ละเลยที่จะสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกัน
<laughs> กอรีเนี่ยเดือดลงมาไหนด้
พ่อ ชวนปุณมาเยี่ยมเพื่อนมุสลิมค่ะ
เดี๋ยวเลยป้อง
โอ้ดี
เอออ่า
ให้ ให้กุ้ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากได้มากนะ
เออได้ เราส่งลูก
อืมแต่กี้ใครเรื่อยนะแต่กี้
เออ ตรงนี้กันเหมือนกัน
อันนี้ลูกเรียนอยู่กันคำพูดว่าชาวลีนี่คือไม่ใช่ว่าที่รังเกียจเขานะใช่ไหมในตรงนั้นไม่ใช่คือคือมันเป็นภาษาเดิมๆแล้วก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆแต่เมื่อก่อนนั้นคือแบบว่าเขาอยู่ในกลุ่มในย้อมเขานะ ถ้าเขาไปไหนนั้นแต่ต้องมันไปกระบี่ไปจังไม่ว่า ถ้าขึ้นรถเคยแล้วก็ขึ้นหมดอ่าไม่แยกกันเขาไม่แยกกันเออมันเขาไม่ถึงกันนั่น
ปีนี้ก็ยึดเลยนะเพราะก็รู้ว่า
อ๋อ
ไม่รับ
ปกติปากก็ไม่ค่อยออกนอกคือไม่ได้ว่าไม่ค่อยรู้จักคนข้างนอกที่ว่าไม่ใช่คนอุรักลาโวยค่ะแต่พอเห็นมันแบบมีคนรู้จักข้างนอกรู้สึกว่าเออก็ดีแกได้
แต่ก่อนทำกันเนี่ย
มันได้แรงได้คุยได้แบบพบอะไรใหม่ๆคือจากจากที่ว่าอยู่ที่ในหมู่บ้านอย่างเดียวค่ะรู้สึกว่าเนี่ยก็ก็ก็ดี
นึกว่าจะให้ นึกว่าจะให้วันไหนก็มาให้ไปนั่นเลยเออพอรู้จักกันแล้ว
นู้นได้ได้เลยกุ้ง
ธรรมชาติอันสวยงามของเกาะลันตา ความหลากหลายของผู้คนและบรรยากาศที่เป็นมิตร ทำให้หลายปีที่ผ่านมามีที่พักโรงแรมกิจกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวตามมามากมาย การทำความเข้าใจและเรียนรู้สังคมตนเองจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ก็สร้างมนุษย์ด้วยดินพอตายไปก็
แต่ละศาสนาก็มีวัฒนธรรมมีความเชื่อที่แตกต่างกันใช่ไหมมีหลักคำสอน
โรงเรียนชุมชนนักวิจัยร่วมมือกันคิดแผนการเรียนการสอน
คนไปตักบาตร
เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้วิถีวัฒนธรรมตนเองและของคนอื่นที่อยู่ร่วมกันบนเกาะลันตา โครงการนี้ชื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ระหว่างวัฒนธรรมเกาะลันตา
เป้าหมายของโครงการก็คือจะให้เด็กในเกาะลันตาที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ต่างออกไปจากตัวเองอะค่ะเพื่อที่เขาจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างให้เกียรติกันแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันค่ะในห้องนี้มีใครนับถือศาสนาอะไรบ้าง ยกมือ
ศาสนาพุทธค่ะ ศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาพุทธค่ะ ศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาอิสลามค่ะ ศาสนาอิสลามครับ
นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากวัฒนธรรมของตนเองที่มีอยู่ ตั้งแต่วัฒนธรรมของชาวเล ชาวจีน ชาวไทยมุสลิม ชาวพุทธเนี่ยเป็นวัฒนธรรมเดียวกันนะครับ การแบ่งแยก ชนชาติพันธุ์เนี่ยจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้แต่ละพื้นเพแต่ละวัฒนธรรมของของที่อื่นด้วย และก็ของตนเองด้วยเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
นอกจากส่งเสริมการเรียนรู้ในโรงเรียนแล้ว เครือข่ายโรงเรียนในเกาะลันตาทั้งหมด สิบสี่ โรงเรียน เข้าโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน สร้างเสริมกิจกรรมค่าย เด็กๆมีโอกาสเปิดประสบการณ์การใช้ชีวิตร่วมกัน
ก็เห็นความหลากหลายของเด็กอะค่ะ เด็กมาจากหลายโรงเรียน บางคนก็เป็นอิสลาม บางคนก็เป็นพุทธ แต่ว่าเด็กๆอาจจะแบบเหมือนยังไม่ได้รู้จักเพื่อน ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนจะหนังแบบเกร็งๆกัน แต่พอวันที่สองผ่านไป เด็กก็เหมือนเริ่มจะเข้าหากัน ได้มีความสนุกสนาน แล้วก็ คุ้นเคยมากขึ้น
เราให้เด็กๆที่เป็นตัวแทนมาร่วมกิจกรรมเนี่ยค่ะไปเตรียมตัวช่วยกันระดมทบทวนความคิดว่าในหมู่บ้านของฉันบริบทชุมชนของฉันเนี่ยมีของดีมีจุดเด่นมีอะไรบ้าง แล้วก็ให้มานำเสนอแลกเปลี่ยนให้กับเพื่อนๆอีกต่างโรงเรียนเนี่ยค่ะได้เรียนรู้ก็ได้รู้จัก
สัญลักษณ์สะพานสิริลันตา
เพราะอะไรถึงสัญลักษณ์เป็นรูปสะพานสิริลันตาคะ
เพราะว่าเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างลันตาน้อยกับลันตาใหญ่ครับ
โอ้
คือถ้าว่าเขาไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าหมู่บ้านของเขามีของสิ่งนี้แล้วก็พอพอเขาได้รู้เขาเมื่อได้สืบทอดได้แบบบอกคนอื่นได้ค่ะว่าว่าเราก็มีของดีที่ว่าแตกต่างจากคนอื่น
ในสังคมที่มีความหลากหลาย อันดับแรกก็คือเปิดใจที่จะเรียนรู้กันก่อน ซึ่งเราจะเปิดใจเราก็ต้องมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้กัน โอกาสเหล่านั้นก็คือได้มาพบปะกัน แล้วก็ ยอมรับฟังซึ่งกันและกัน พอฟังกันมากขึ้นก็จะเห็นความเหมือนแล้วก็ความต่างของกันและกัน เวลาที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยบอกความต่าง หรือบอกสิ่งที่เขาคิดไม่เหมือนคนอื่น หรือวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเขาจะบอกถึงเหตุผลที่มาที่ไปของความต่างนั้น มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นถึงความต่าง แล้วก็จะเริ่มให้เกียรติ ให้คุณค่าของความต่างเหล่านั้น
คนอุรักลาโวยบนเกาะลันตารวมห้าหมู่บ้านมีจำนวนพันกว่าคน แต่ถ้านับรวมกันทั้งประเทศ ทั้งมอแกนและมอแกลนด้วยซึ่งมีวิถีหากินกับทะเลเหมือนกัน ก็มีประมาณนับหมื่นคน มอแกนมอแกลนอุรักลาโวยมีอัตลักษณ์ด้านภาษาวัฒนธรรมเป็นคนไทยที่อยู่ร่วมกับสังคมอันหลากหลายมายาวนานแล้ว ปัจจุบันเกิดความเปลี่ยนแปลงทุกมุมโลก และจากงานวิจัยก็พบว่า ภาษาทั้งโลกนี้จะหายไปเดือนละสองภาษา ภาษาอุรักลาโวยเป็นหนึ่งในยี่สิบกว่าภาษาในประเทศไทยที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต แต่ชุมชนบ้านสังกาอู้และหลายภาคส่วนช่วยกันฟื้นฟูรักษา ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงในสังคมเศรษฐกิจและกฎหมายที่กระทบต่อวิถีชีวิต โดยเฉพาะเรื่องสิทธิพื้นที่ทำกินทางทะเลที่แคบลงจากการประกาศเขตอุทยานเพิ่มขึ้น
เป็นเรื่องที่โหดร้ายสำหรับหนูเพราะหนูคิดว่าชาวเราเว้ยค่ะคือเขาประกอบอาชีพทำประมงเนี่ยค่ะคือมันเป็นดั้งเดิมวิถีชีวิตที่ทำมาหากินแล้วอยู่ๆเหมือนอุทยานเขาก็มากำหนดพื้นที่โดยที่เราแค่เอามากินแล้วก็มาขายในแต่ละวันให้เราได้อยู่ใช้ชีวิตไปได้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาเหมือนช่วยในเรื่องของสิทธิคุ้มครองเขตพื้นที่อะค่ะ คือเราไม่ได้ต้องการที่จะ ให้พิเศษกว่าคนอื่นแต่เราแค่อยากให้มันเท่าเทียมกับคนอื่น
หมู่บ้านสังกาอู้ ชาวบ้านทำประมงเป็นอาชีพหลัก นำมาเป็นอาหาร นำมาขายเป็นรายได้ให้ครอบครัว ในขณะเดียวกัน คนรุ่นใหม่ทั้งหญิงและชายก็ปรับตัวออกไปทำงานนอกหมู่บ้าน
Yes.
Did you check the rooms yesterday?
Yes, I already checked the room. Uh, A eight.
A eight, okay.
Yeah. This one, I'm already checked.
Yeah.
Yeah, they have.
Oh, they have all that.
Yes.
Okay. Maybe you can then also um,
ปุณคิด ว่าได้ดีมากค่ะสำหรับการต่อยอดเพราะว่าเดี๋ยวนี้
put in the price
คือคือเหมือนนักท่องเที่ยวอ่ะเข้ามาในหมู่บ้านเยอะมาก
on it.
แล้วเหมือนถ้าเรารู้รู้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถสื่อสารให้นักท่องเที่ยวเข้าใจเราได้มากขึ้นนะคะ
This one?
This one. ตอนนี้คือภาษาเราไว้ภาษาบ้านของตัวเองจะใช้ตอนกลับบ้าน จะบอกป้ากับมาเลยพอเรามาโรงโรงแรมแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษแล้ว One week. Yeah.
Yes, please.
Okay. Yeah, it's four thousand two hundred baht.
Okay, perfect.
Yes.
Thank you.
<laughs>
And they will bring the motorbike to me?
อือฮึ
Okay,
Yeah.
perfect. Thank you so much.
คือพอกลับบ้านก็อยากให้ใช้เป็นภาษาเราเว้ยพอคุยกับเพื่อนก็เป็นภาษาไทยใต้ก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ลืมสักภาษาค่ะอยากให้มันไปด้วยกันได้ <laughs> ภาษามันก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่สามารถบ่งบอกว่าเราเป็นใครอะค่ะพอมันหายไปใช่ไหมคะเราก็จะเป็นแค่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีเอกลักษณ์เพราะว่าการที่เรามีภาษาไว้เราก็สามารถโชว์ให้เขาดูได้ว่าเออเนี่ยเราพูดภาษานี้ได้นะคือสิ่งสำคัญที่เราจะยืนหยัดได้หนูว่ามันมันต้องสร้างจากเราก่อนคือถ้าเราเข้มแข็งได้ค่ะถ้าเรายืนหยัดได้หนูว่าคือต่อให้โลกเปลี่ยนแปลงแค่ไหนมันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ค่ะ